สี่เดือนยี่สิบสองวัน อ่า จะอธิบายให้คุณแม่มิ้นฟังแบบนี้ ขาโก่งในเด็กเจอได้เป็นเรื่องปกติ ถ้าลูกของคุณแม่เป็นน้องเด็กที่อยู่ในวัยแรกเกิดจนถึงสองปี คุณแม่อยู่กับเราบอกว่าแม่โบสอบถามหน่อย ตอนนี้น้องไม่ดูดเต้านมเลยนะคะ ต้องทำยังไงได้บ้างคะ น้องถึงจะยอมกลับมาดูดเต้า ตอนนี้แม่ปั๊มใส่ขวดให้ลูกดูดแต่อยากให้ลูกกินเต้าแบบเดิม ถามกลับ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ขาโก่งในเด็กสามารถเจอได้เป็นเรื่องปกติ เราจะเรียกว่าสภาวะขาโก่งปกติที่เจอในน้องเด็กในวัยทารกแรกเกิดจนถึงอายุสองปี เพราะว่าลูกคุณอยู่ในท้องของคุณแม่ในลักษณะที่นอนขุดคู้เนาะ เพื่อ เพื่อที่ให้เขาสามารถอยู่ในท้องของคุณแม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนที่เกิดออกมาคุณแม่ก็เลยจะเจอว่าลูกเนี่ยจะมีความที่มันจะไม่ได้ขาตรงแด่วเหมือนผู้ใหญ่เรา มันจะมีความโก่งนิดนึง เพราะเขาอยู่ในท้องเรามาเกือบสิบเดือน เก้าเดือน สิบเดือน พอคลอดออกมาก็เลยจะเห็นว่ามีความโก่งนิดๆ ทีนี้พอลูกเราเริ่มเดินได้ เราจะค่อยๆเริ่มเห็นว่าขาลูกเนี่ยค่อยๆคลายออก ค่อยๆเหยียดเหยียดเหยียด แต่เมื่อไหร่ที่ลูกเรานะคะ เดินได้เดินแข็งเดินเก่งนะคะ ก็ราวๆประมาณสักสองปี เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าขาลูกเนี่ยเริ่มกลับเข้าสู่เป็นสภาวะปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สองปี ถ้าจะ ถ้าจะกังวลว่าโก่งไม่โก่งต้องมาดูที่อายุนะ พูดแล้วนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่สองปี แล้วยังเจอว่าโก่ง ขาลงน้ำหนักผิดปกติ เดินเหย่ง เดินเท้าแบะออก เดินถ่าง เดินเป็นเป็ด เดินอะไรแบบนี้ ถ้าสองปีแล้ว แล้วโต ตัวก็ไม่โตแค่เกร็นนะ เออ เหล่านี้พาหาหมอกระดูกเด็ก คุณแม่อยู่กับเราบอกว่าแม่โบสอบถามหน่อย ตอนนี้น้องไม่ดูดเต้านมเลยนะคะ ต้องทำยังไงได้บ้างคะ น้องถึงจะยอมกลับมาดูดเต้า ตอนนี้แม่ปั๊มใส่ขวดให้ลูกดูดแต่อยากให้ลูกกินเต้าแบบเดิม ถามกลับว่าลูกอายุเท่าไหร่ แล้วติดขวดมากขนาดไหน ถ้าสมมุติว่าน้องเด็กอ่ะยังเบบีอยู่ยังแบบเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ย ยังแบบเจอขวดไม่นานหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็สามารถง้อให้เขาอ่ะกลับมากินเต้าได้ สองเดือนสิบเอ็ดวันอ่ะ แม่คือในส่วนของตรงนี้เองคือจะต้องบอกว่า แต่ก่อนที่จะถามขอแชร์นะแม่ ขอแชร์ก่อน แชร์แล้วแม่ตอบให้สบายใจหน่อยค่ะ <laughs> ติดขวดมาก อ่า คุณลูกค้าค่ะใจเย็นนะคะ อ่า คือในส่วนของตรงนี้เอง ถ้าสมมติว่าลูกของคุณแม่ติดขวดแล้ว ถ้าเรานะคะจะงอให้เขากลับมากินเต้าถามว่าได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้ แต่เราจะสู้ไหวไหม เพราะว่าลูกจะร้องหนักมาก ที่เขาร้องเพราะเขาอะค่ะ ขอเงื่อนไขเดิมกลับคืนมา เขาร้องเพราะเขาจะบอกว่าก็ฉันเคยกินขวด ขวดอะมันดูดเร็ว มันดูดง่าย คุณแม่มันไม่ต้องใช้แรงดูดเยอะ แล้วมันไหลแรงดีทะลุมิติ แล้วคือแบบกินแล้วคือสบายนะคะ การวางปากการอะไรคือแบบสบายหมดเลย ทีนี้มันแตกต่างจากเต้า เต้าเนี่ยจะต้องอ้าปากกว้างๆปากต้องยิ่งกว้างถึงจะสามารถงับได้ และต้องดูดในส่วนของการที่ดูดเนี่ยจะต้องดูดเป็นดูดลึกและใช้ลิ้นเป็น และดูดแรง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 กระตุ้นให้มันมีน้ำนมไหลออกมาจวกจวกจวกถึงจะได้กินน้ำนมแบบหนำใจ เพราะฉะนั้นคือกลไกมันต่างกัน ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอ่ะจะกู้กลับมาจริงๆทำได้นะ แต่ต้องคุยกับคนในบ้านและคุยกับตัวเองก่อนว่าพร้อมไหมพร้อมไหมถ้าร้องถ้าพร้อมหนึ่งสองสามไปพร้อมสำลีอุดหูนะคะเนาะแล้วก็เอาลูกมาดูดเต้าลูกจะร้อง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 มากๆสิ่งที่คุณแม่ทำได้คือ ดูดนมแม่ดูดนมแม่นะคะหยดข้างปากหยดอย่างสมมติแม่เอาลูกเข้าเต้าใช่ป่ะอ่ะร้องร้องร้องคุณแม่นะคะใช้ไซลิงอะค่ะหยดข้างมุมปากให้มันมีน้ำนมนะคะไหลเข้าไปในปากลูกเพื่อหลอกลูกว่าลูกมันดูดมีนมลูกใจเย็นลูกดูดมีนมใจเย็นลูกอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็คือถ้าสมมุติว่าเอ่อถ้าหักดิบโดยทั่วไปก็จะร้องบ้านแตกแล้วไม่ยอมกินนมเลยนะเพราะเขาประท้วงเขาอยากจะกินถ้าสมมุติว่าเราใจสู้ต้องบอกเลยว่าถ้าใจสู้เดี๋ยวลูกก็จะยอมกลับมาแต่ถ้ามันสู้ไม่ไหวบางทีบางคนเนาะด้วยที่ว่าเราเป็นแม่มันมีฮอร์โมนออกซิโตซินฮอร์โมนแห่งความรักฮอร์โมนแห่งความสงสารแห่งความแบบห่วงใยลูกบางคนจะทนไม่ได้ถ้าทนไม่ได้ก็คือจะต้องบอกว่าจริงๆก็ไม่เป็นไรการที่เราค่ะเป็นคุณแม่นักปั๊มปั๊มนมให้ลูกกินนะคะลูกยังคงได้ฮอร์โมนแห่งความรักนะคะได้อุ่นไอโอบกอดอะไรจากแม่เหมือนเดิมเราก็สามารถที่จะเดินบนเส้นทางนมแม่โดยเป็นคุณแม่นักปั๊มต่อได้นะคะคุณแม่อยู่กับเราไม่เหงากดแชร์แม่ด้วย <chuckles>